จะไปมอเตอร์โชว์รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าหิว
จะไปซื้ออะไรครับรุ่นไหนดีเฟอร์รารี่ไหม
เอามาเล็ดมากาลเล็ด
คืออะไร คืออะไร มากาเลเลสคืออะไร วันนี้มางานวันสุดท้ายวันที่สิบ
ธันวาคมสองพันยี่สิบสี่
วันนี้ก็จะมาดูรุ่นอะไรเป็นพิเศษกัน
ดูเชฟครูซตัวใหม่
เปิดตัวที่นี่เหรอ เดี๋ยวไปดูกันเข้างาน ได้บัตรฟรีมาเพื่อนให้มานี่นี่นี่ นู่นทางโน้นทางเข้าอยู่ตรงนู้น ให้พนักงานไปเดินเข้าไปเลยให้ไปสองใบ ไป ไปดูบูธไหนก่อนดี
เชฟโรเลต
นี่ เชฟอะไรนะครูซเชฟครูซเดี๋ยวต้องรอมันมาเปิดใหม่ก่อน อันนี้นี่บูธบูธแครี่บอยเขา เขาทำรถบ้านไง ไปดูสิ เนี่ยทำเป็น ต่อเติมเป็นรถบ้าน นี่มีแบกมอเตอร์ไซค์ด้วย เป็นไง ใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทั้งคันเลย
สั่งข้าวหมูแดงมาห้าล้านเหรอ
ห้าล้านเก้าแสน
โอ้โห อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะอีซู
รถรถเหรอโตต้าป่ะ
โอ้ทำไมแพงกว่าห้าล้าน
รถอะไรวะ
เอาเบนซ์เหรอ
ครับครับ อันนี้เบาะหมุนกลับมาได้ด้วย นี่ตู้ใส่เสื้อผ้า
ประหยัดค่าโรงแรมไป
ปิดได้ สไลด์ปิดได้ ไมโครเวฟก็มี นี่ตู้เย็นก็มี เอ้ยเขาล็อกไว้ อ๋อไม่ได้ล็อก
ทำน้ำแข็งได้ด้วยเหรอ
นี่ เออทำน้ำแข็งได้ด้วยเหรอ ตู้แช่แข็งเลยนี่ว่ะ
โอ้กินไฟน่าดู
เนี่ย
นี่มันเตาไหมเหรอ
เปิดดูดิ ยกยกขึ้นมานี่เป็นเตากับ
เปิดไง
ซิงค์ล้างจานก๊อกน้ำยกขึ้นมาได้ นี่ติดยกขึ้นมาเป็นก๊อกน้ำล้าง
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ ราคานี้พอรับได้นะ
ล้านหกนี่รวมรถแล้วนะ
เออพอ
รวมรถยนต์แล้ว
ก็พอรับได้ไง
ตรงนี้ก็น่าอาจจะพับได้
เนี่ยอันนี้นอนได้
ใช่นี่ไว้นอนที่นอน
เอออย่างเงี้ย
แล้วตรงนี้มีช่องเปิดด้วย เนี่ย เปิดรับลมตอนนอนตอนอะไร
อ๋อมันไม่กว้าง
มันก็จะเล็กกว่าคันอื่นหน่อยหนึ่ง
นี่คืออะไร
มีม่านปิด
เออแต่อย่างนี้พอได้นะพ่อว่า
อันนี้ห้องน้
ข้างหลังก็หน้าต่างเปิดเป็นบานกระทุ้งออกมาเลย มีผ้าม่านด้วยนะ นี่ผ้าม่านดึงลงมา ข้างบนอันแหละ ดึงลงมา อ่า เป็นม่านถีบ
กันมุ้งลวดด้วยใช่ไหม
ใช่ กดแล้วก็ดึงขึ้น
ำไม่มีตู้
อ่า ถ้าไม่มียุงก็ไม่เป็นไร ทีวี ไมโครเวฟ ตู้เย็น ครบ ห้องน้ำก็มี เนี่ย อาบน้ำ ส้วม ตู้เก็บของ ฝักบัวก็มีเนี่ย นี่มีซิงค์อ่างอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ คันนี้มันก็ครบดีนะ
แอร์ด้วย
มีแอร์ใช่
เนี่ยไอเนี่ยมีไอ้
ตู้เสื้อผ้า
คันนี้มันทำทำประโยชน์เยอะนะ เนี่ยมีที่เก็บของข้างบน
ที่เก็บของครบเลย
ในราคาล้านกว่าให้คุ้มเหรอ
รวมรถยนต์แล้วด้วย อันนี้น่าจะพับได้นะ นี่ไง
เออ
อาจจะพับลงมาแล้วเป็นที่นอนปูนอนได้อีก นี่ตู้ไฟอยู่เนี่ย แบตเตอรี่ร้อยแอมป์เบรกเกอร์พร้อม
มันสูงด้วยนะ
นี่ไปดูดูฝั่งนู้นกันศาสตร์เนี่ยมีกันมีกันศาสตร์ด้วย
เออ
อันนี้เปิดได้ เปิดแล้วก็ต้องเอาไปเท ที่ปล่อยเอาไว้เมื่อกี้ นี่ราคา ราคาเนี่ยตัวรถห้าแสนเจ็ด ระบบไฟแสนห้า แล้วก็ไอ้ตู้ไอ้เนี่ยแปดแสนแปด รวมเป็นล้านหก
เพื่อประหยัดไม่เอาไฟได้ไหม
ก็ได้ อันนี้มันเป็นเทรลเลอร์เนี่ยมันถอดได้เนี่ย
โอ้
ดูแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมติดแบบเมื่อกี้ น่าจะถอดจอดได้
รถด้วย
คือถ้าจะเอาออกก็คงแบบถอดได้ แต่อาจจะไม่ง่ายแต่ถอดได้เออ
ง่ายๆโอเคเลยอ่ะ ราคาเนี้ยจองสองพันลดได้เท่าไหร่
สองคันเหรอ ลดได้แปดสิบ เกียร์ออโต้ด้วยนะ
อืม
มีจอด้วยนะเนี่ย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 
โอ้โหนี่ใหญ่ดีจัง นะ
ไม่มีแต่ไม่มีกระจก
เออ
ไว้บัง
เออดี
บังนี่แทบมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ใหญ่ดีจังเลย
เห็นแรงๆเลย อ่า เอาเลยไหม
เฮ้ย ราคานี้โอเคนะเนี่ย
งั้น จองเลยไหม จองเลยป่ะ ไหนยืนถ่ายรูป นี่มันเรือแบบเจมส์บอนด์เลยนี่หว่า นี่ลำนี้เท่าไหร่ สิบสามล้านเองพ่อ เขารับเหรียญไหม
เหรียญเลย
เหรียญบาท นี่อันนี้รถกระบะไฟฟ้า เป็นยังไง
เหมือนรถเลย ล้านสองเอง
รถไฟฟ้าเป็นรถกระบะ
ตัวขับสี่จะได้กระจังหน้าที่เป็นไฟ แอล อี ดี นินจาร่าค่ะ ถ้าขับสองก็จะเป็นกระจังหน้าอีกแบบหนึ่ง
ยางก็ดีด้วย
ยางอะไร
เจ้าอย่างเป็นตัวท็อปของ
มีห้าสีครับขออนุญาตนะน้ำเงินเขียวขาวเทาดำ
ก็จะสามารถดึงหัวชาร์จออกมาได้ เพียงเท่านี้การชาร์จไฟรถนิดาร่า
ใช่ครับดาวตามนี้ตัวตอนนี้ ถ้าในงานนี้นะครับคือรถรถจอง ก็ได้ไว้
ขึ้นไปดูสิ ฝั่งคนขับอ่ะ อันนี้ล็อกไว้เหรอ ไม่ให้ขึ้นมั้ง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท Zeekr X Flagship
มีแอร์ด้วยเหรอ
อ้าว ใช่สิ เปิดแอร์ได้ตลอด เพราะเป็น
อ้าวเหรอ
เพราะเป็นรถไฟฟ้าไง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้
อืม
นี่หลังคาเป็นกระจกด้วยนะ
แล้วออกมาทางไหนอะลม
นี่มีช่องเก็บของ เออ หยิบแก้ว นี่วางโทรศัพท์ น่าจะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย ชาร์จไร้สายอ่ะ เนี่ยกดเปลี่ยนมุมกล้องดู เปลี่ยนจอกด อ่า เห็นไหม อ่ะ กดมุมอื่น เห็นรอบทิศทาง กดคำว่า สาม ดี สาม ดี ปึ๊บ นี่มันจะเห็นรอบทิศหมุนได้ เลื่อนนี้ เลื่อนนี้ อ่า หมุน หมุนจอนี่ นี่ เลื่อนมองรอบรถเราได้ เอ๊ะ ใครอยู่ในรถเราหรือเปล่า ฮะ ใครมาอยู่ข้างรถ มีหมา มีแมวไหม มีไหม นี่จอแสดงผล นี่เขาปรับแอร์อย่างงี้ เห็นนะ เลื่อนซ้ายขวาเราเลื่อนตรงนี้ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลี้ยวเอง เลื่อน ลองจิ้มดูดิ รูปลม เออ นั่นแหละ มันจะ
อืม
อ่า ไม่มีให้ปรับตรงนี้ ก็ต้องปรับในนี้
นี่ลมอ๋อแรงลม
ความแรงลม อุณหภูมิ แยกซ้ายขวา กระจกนี่ดู เป็นไง ไม่มี ไม่มีไอเสา ไม่มีไอ้นี่ เป็นกระจกแบบ เป็นไม่มีขอบ นะ อืม เป็นไงไหน มือใส่เข้าไปอีกรอบ มือใส่เข้าไปอีกรอบ อ่า สบายไหม อันนี้มีแอร์หลังป่ะ นี่ แอร์อยู่นี่ แอร์อยู่มุมประตูนี่ แต่เบา อยู่เสา
เมื่อกี้พ่อไปเบา
อ๋อ แอร์ลุม ทีเดียว พลังไฟฟ้า
เตะป่ะเตะ เตะเปิดไหม
ไม่น่า ตัวนี้ เปิดครับ ถูกใจไหมคันนี้
ยัง
ยัง
หิวแล้ว
Y plus สี่เก้าศูนย์ ตัว ตัววิ่งไกล แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
รถไฟฟ้าของญี่ปุ่นไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี มีคันเดียว ดูดู
ไม่มัน ขึ้นได้เหรอ
ได้ พ่อต้องกดนี่เข้าไปก่อน กด กดเงี้ย เอ้ย กดอย่างเงี้ย แล้วก็เปิด เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดดันเข้าไปแล้วก็เปิด ฮะ
ได้
มันน่าจะทำมือจับธรรมดานะ นี่
เฮ้ยมันมีนวดด้วย
มันนวด ใช่ รุ่นนี้มีนวดละ เป็นไง หมุมหม่ำหมุมหม่ำไหม จอแสดงผลกลาง จอกลาง ดีไหม
กระจกเล็กไปหน่อย
มองเห็นไหมข้างหลัง
เห็น
คันนี้นี่เปิดตรงนี้ดูข้างๆที่พ่อวางแขนเนี่ย ปุ่มอ่า เปิดดู เอามือล้วงเข้าไป
ตู้เย็นเหรอ
ใช่ รุ่นนี้มีตู้เย็นในตัว
อืม
ปรับอุณหภูมิได้ลบ ลบเป็นลบยี่สิบองศา
ซื้อไอติมได้
ซื้อไอติมได้ นี่ก็ดูกล้องแบบเมื่อกี้ได้เหมือนกัน นี่ เห็นไหม เหมือนคันเมื่อกี้เลย
อันนี้ก็อุ่นกาแฟ
ไม่ อันนี้ปรับร้อนได้ด้วย ปรับเย็นปรับร้อน นี่บอกลมยางบอกอะไรด้วย อ่ะพ่อลองมานั่งข้างหลังดู อันเนี้ยเบาะหลังนั่งสบาย เปิดยังไง อ่า เบาะหลังนั่งสบายมาก เพราะว่ามันเอนได้เนี่ย
อืม
เนี่ย ตรงเนี้ยมันปรับเอนนี่คือ
เออ นั่งสามคนสบาย
นี่กำลังเอนสุดอยู่
เออ
ไหนอ่ะพ่อเอาหลังขึ้นมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ อันนี้คือปรับเอนน้อย
อย่างน้อยก็สบายอยู่
ไม่แต่รถนี่มันรถมันยกขึ้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราเอนเอนลงไปอีกได้ฟาดลงไป ปั๊บ หลับเลย มีพักแขนดึงลงมา พักแขนข้างวางแก้วดึงลงมาได้ อ่า
เท่าไหร่เนี่ย
เก้าแสนเก้า นี่ช่องแอร์ด้านเหมือนเหมือนคันเมื่อกี้ แต่ลมจะ เบาหน่อย ไม่ฉ่ำ
ไม่ได้ปรับมั้ง
อ๋อ แล้วนี้มีนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เปิดนี่ อ๋อ นี่ เห็นไหม
อืม โหทั้งบานเลยนี่หว่า
ทั้งบานกว้าง นี่พ่อนอนมองฟ้ามองดาวมองอะไรได้สบาย เป็นไง แจ๋วไหม อืมกว้างกันนะ ลึกเหมือนกันนะ
สีเนี้ยสวย
มีไฟข้างๆด้วยนะ
หล่อใช่คืนนี้สวยกลางคืนอ่ะโดนโดนไฟโดนไฟสวยมากครับ
มาพาพร้อมยังอะไร
นี่เลย
ระวังระวัง
สวยครับ มองไปนานสวย ให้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 ดำไป หัวดำด้วย
เนี่ยพ่อลองมานั่ง
ไม่นั่งแล้วพอแล้วหิวแล้ว
หิว เป็นยังไงบ้างครับ
ดี
กลับแล้วเหรอ
ไปแวะกินข้าวเดี๋ยวมาใหม่
มีรุ่นไหนที่ถูกใจ
ไอเนี่ยไอไอรถบ้าน แชมป์อ่ะ
แชมป์อ๋อ
โตต้าแชมป์อ่ะ
ไอ แครี่บอย
เอออันนี้คุ้มเลย
อ่ะเดินเดินเขาจะถอยเดินเดินกัน ขึ้นรถ